พี่โนเหรอพี่โนพี่รถเหลือปะ
อ๋อต้าเพื่อนขไหนอ่ะ
พี่ติดทำอะไรพี่
โชคมันกลับมาแล้วผมจะให้แม็กซ์เลนไอ้ มาแต่งให้มันเนี่ยมันเข้ามือสุดแล้วไอ้โชคอะ
เรื่องกูเหี้ย
ไอ้เนิร์กมึงเอามาแต่งให้โชคไป
ไม่พี่พูดอย่างนี้ทำไมเนี่ยพี่พูดอย่างนี้ผมทำไมเนี่ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ผมแค่ถามว่าพี่ทำอะไร
กินข้าวครัวมาไอ้เหี้ยโชว์
ไทยมีข้าวว่าไทย
ไปยัง
ไปขอรถพี่โนไปขอรถพี่โนเนิร์กไม่ก็พี่สม
เนี่ย
พี่โนอยู่ไหนอ่ะ
โคตรคึกคืนเลยว่ะ
หนึ่งอะไร
1452
ใครไม่มีอะไรบอกนะ
ไทยไปไหนเซิร์ฟไทย
นะใครไม่มีอะไรบอกนะ
มาก
มีอะไรที่ผมเข้ามือ
เงียบอยู่นะ
ตีไหนเหี้ย
โอนนะ
ไอ้บ่วง
ไทยไทย
ขอแม็กหน่อย
ร้อนจะหมดแล้วเด็ก
กูมากับไอ้เซิร์ฟนะไอ้
ประตู
โชค
แจ็คแล้วเด็กอะไรอ่ะ
อีไทย
แจ็คอีเซิร์ฟ
ติดเลยไปเลย
ไอ้ตัวตีรถแรงพี่ตีแรงชน33แล้วปิวเลยเฮีย
ไปกดตังค์มาดิไปกดตังค์มา3,000
โอ้โหเฮียเลยกูเบื่อฤดูนี้ไปสัตว์เฮ้ยแต่ฤดูนี้มัน5 นาทีเอง
เอาพี่แต่ใครขับมาแต่งไปอ่ะ
เฮ้ยมัน5 นาทีเองฤดูเนี้ยมันน้อยจังอ่ะ
ฤดูที่ไม่มีเธอใช่ป่ะ
เออฤดูที่ไม่มีใครอ่ะไอ้เหี้ย
เชี่ย โอ้
โอ้เจ็บไปอ่ะเมื่อวานกูยืนดูเห็นเรามากูยืนอยู่กับผู้ชายด้วย
ใช่เหรอยืนอยู่กับผู้ชายป่ะ
เออ ฮอตเหมือนกันนี่ว่าโลมากูดอ่ะ
ไปบ้านมันบ้านมัน
กูไม่ไปปิดกั้นเขาหรอก
เขาบอกว่าถ้าอธิษฐานหิมะแรก สิ่งที่ขอจะเป็นจริงด้วยเพื่อน
กูไม่อธิษฐานนะ
ขอให้ลุงตู่ออกไป กูลองอธิษฐานละ
โอ้โหเนี่ยเห็นป่ะเพ้อฝันอันนี้มึงเพ้อฝัน
กูก็
มึงไอ้เขา ได้ดักเลยไงเป็นไปไม่ได้ มึงจำไว้ว่าเป็นไปไม่ได้ หิมะเหี้ยอะไรเป็นไปไม่ได้ เนี่ยของแรงที่ผายหิมะแรกเป็นไงล่ะพี่เหี้ย
เหี้ยเอ้ยไม่น่าขอเลยสัตว์อีไทย เหี้ยรถพังเลยขอทีอ่ะแล้วเพื่อนฝูงก็ไปไหนกันหมดอ่ะเนี่ยไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเห็นเวลาหิมะแรกเป็นไงล่ะแยกแล้ว บานเห็นหน้าเธออ่ะ
เย้ย
แรกแย้มเห็นหน้าบานเป็นเธอน่ะเป็นไงล่ะ
ขังเกินชื่อนี้สัตว์ ตาจับดอกนี้
พูดหยอกนิดหยอกหน่อยไม่ได้ไหนตู่ บ้านมันเหรอเฮ้ย
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรมึงเฮ้ยอะไร
มึงไม่เอากล่องซ่อมบ้านไปเก็บบ้านก่อนล่ะหรือเขาไปบุกบ้านมัน
ไม่เขาไปบุกบ้าน แล้วมึงเอามาทำพี่อะไรล่ะ
อ้าวก็ลุงทอมบอยพก
เอามึงเอามาเลยรถกู กี่ไม้กูกี่ไม้
ต้องทอมบอกไทยเดี๋ยวเองซื้อเข้าบ้านด้วยนะ
เชี่ยรถกูไม่ขับโคตรยากอะหิมะ
มันลืม
ขับมาสักแป๊บนึงอะเดี๋ยวได้ พร้อมจะหมุน
มันไม่เข้ามือใช่ไหม
รถมันปัดเลย
ความสัมผัสไงสัมผัสมันยังไม่ชินไงตื่นเพิ่งตื่นอ่ะ ทุกอย่างอ่ะมันไม่ชินมันต้องแบบเดียวมันก็ชิน
กูบ่นเหี้ยอะไรวะงำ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 มึงเนี่ย
อย่างเช่นมึงสาวอ่ะกว่ามึงจะเข้าที่ได้อ่ะ
เงียบจัดเงียบจัด
กูขอไปนอนได้ป่ะ
เก็บของก่อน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  ให้กูลืมเข้าวอลได้สัส
คืออะไรบอกจะมาหาตอนอยู่บ้าน
ไป
ปัญญา
ป่าครับ มันบอกว่าจะแก้มือเหรอไม่ให้แก้โทษทีมันบอกเงี้ย
กูไม่จำเป็นต้องแก้หรอก
ลุงชราแล้วอ่ะมันไม่ให้แก้อ่ะบอกเงี้ย
แล้วแต่
พูดกับลุงแบบนี้
มันเล่นปัญญาอ่อนบอกว่าเซอร์อันนี้พูดตรงนะ วิถีแก๊งมันเป็นอย่างนี้เหรอวะไอเฮียตอนกับดีจีบัฟนู่นบัฟนี่เห็นโพสนู่นโพสนี่เฮีย
ไม่มันอาจจะเตรียมของอยู่มึงคิดบวกมึงคิดไงก็มา
ไอเซิร์ฟกูมาประมาณ
ไอ้ชักมันเคยอยู่กับเราเลยนะเว้ยเฮียมึงต่อทานในตัวมัน
มึงเห็นป่ะตอนไอชักอยู่เป็นไงยืนบ้านแบบลอยๆอ่ะ
นี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้วมาแล้วเนี่ย
วอดี้
มาแล้วมาแล้วหน้าบ้านอ่ะ
มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
หน้าบ้านเนี่ยขึ้นมาดิ
บอกให้แลมโบไปเล่นกับเพื่อน
ขับขึ้นมามึงจะไปให้มันชนเข้าบ้านมันทำไมล่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ตั้มตกรถไอ้ตั้มตกรถ
ไอ้เหี้ยนี่
แอบชนแอบชนนี่เฮียนี่
ตะกิดตูดนะมึงไอ้เหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถไอ้ตั้มก่อนขึ้นรถ
เลยลงรถเลยลงรถเลย
เพื่อนเราลงอ่ะเพื่อนเราล่วงไปอ่ะคนนึงอ่ะแล้วไม่น่าจะขึ้นได้
ไม่พี่ลงเลย ถือไม้ลงเลย
มาเล่นนอกบ้านมาเล่นนอกบ้านมันเล่นนอกบ้านมัน
อ่ะจริงฮะจริงฮะก่อนเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟผู้ก่อการตอบไก่โชว์เด็ก
ไปเพื่อนโดน
เข้าตรงหลัง
เฮ้ยไม้ค้ำให้หน่อยดิไม้ค้ำให้หน่อยดิ
ไม้ค้ำหน้าหน่อย
ตัวเล็กหรือเกินตัวเล็กระวัง ลูกเย็นๆเพื่อนอยู่ไกล
กระเถิบมากระเถิบมา
เล่นเลย
ลงมาลงมาลงมา
ปีไปหนึ่งไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
ไม่ได้ไอ้เหี้ยโง่มัวแต่พูดไม่ดูเพื่อน
อะไรอ่ะน้องมึงโดนปาดทำไมอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ย
แล้วไปสองแล้วลูก
ใครชุบยังอ่ะ
ไหวหรือเปล่าไอ้หนู
ห่อเลย
โอ้ยเหี้ย
ชุบอยู่เหรอชุบอยู่เหรอชุบอยู่เหรอ แทงขาด้วยสัตว์แทงขาด้วยชุบที่แปลกอะเด็กเหี้ย เด็กเหี้ยเด็กเหี้ย ไม่ตายเลยสัตว์ไม่ตายเลยเหี้ยฮะ ชุบเหรอมึงชุบเหรอออกตัวเหรอไอ้สัตว์ อะไรอ่ะไอ้เหี้ยมึงไหวหรือเปล่าวะเหี้ยตู้มึงไหวเปล่า ไอ้สัตว์เล่นเป็นเปล่าเหี้ย อ้าวมึงอีโมเพื่อนจะเหี้ยอะไร มึงไหวหรือเปล่าไอ้สัตว์โต้ มาดิมาดิมาดิเฟี้ยวไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรโต้เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรโต้เหี้ยอะไรมึงไหวหรือเปล่าไอ้สัตว์อ่ะมึงไหวเปล่าไอ้ควาย แพ้เข้าไอ้เหี้ยกระจอก
อะไรไปยาวกระจอก กระจอกไอ้เหี้ย
มึงไหวหรือเปล่าวะมึงไอ้สัตว์
หมดแล้ว ไปแข่งไหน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 
เออเหี้ยอะไรจะโตไอ้สัตว์
กระจอกไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่เยอะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ก็ตายไอ้เหี้ย
บอยชูไปบอยชูไปบอยกูชูไปบอย
ยืดนะยืดนะ
ชูไปบอย
มีดีแค่ปากไอ้โคตรกระจอก
ชุบเนื้อกี่ผมชุบเนื้อกี่
โง่จัดโง่จัดโง่จัด
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยดูสภาพไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้บอยไอ้บอย ระวังไอ้
ก่อนเลยเหี้ยลักกี้อะไรปากมาก่อนเลยเหี้ย
ไม่ตายตายได้ไงตายได้ไง
ตายไหนตายวะไหนกูตายไหนกูตายไหนอะ ไหนอะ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 
เฮ้ย ยิงไม่หยุดเลยว่ะ
กูพูดแรงกูเนี่ยจัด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 ไอ้จัดจัด
เพื่อนเราเหลือเยอะเพื่อนเราแค่นอนเฉย
อะไร อะไร
ไหวชุบ
กระจอก
อะไร
เราแค่เพื่อนเราแค่โดนยิงเพื่อนเราแค่โดนยิงไม่ไหว
ไอ้เหี้ยมีแต่ตัวฟรีสัตว์แก๊งมึงอะ
เหี้ยอะไรไหวเหี้ยอะไรสัตว์
ตำรวจอย่ายิงได้ป้าขอบวกก่อนได้ป้าไม่ปล้นได้ป้า
แต่เสร็จแล้วคุณตำรวจผมเกมเพอร์เซ็นต์อุ้มเด็กนะครับคุณตำรวจ
ฟรีอะตำรวจ
เลยเด็กตำรวจไอ้เหี้ย ตัดไอ้ตั้งหนาว
เฮ้ยระวังอย่าปล่อยหลังดิเฮ้ยมึงอย่าปล่อยหลังดิมึงอย่าปล่อยหลังดิมันยังแทงอยู่เลย
จัดเหี้ยแก๊งมโนเหี้ยเหี้ยเสี่ยวเหี้ยเสี่ยว เสี่ยวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเก่งอะ
เสี่ยวจัดไอ้เหี้ยเหี้ยแก๊งมโน
เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยไอ้สุดไปได้ไอ้เหี้ย
ชิบหาย
แค่ปากสัตว์ร้อนน้ำลาย
เหี้ยขยะพวกกูไม่ได้ไปก็สู้ไม่ได้เหี้ย
อยู่ข้างไม่เล่น
มึงกูเป็นควาย เหี้ย
ตำรวจไม่ต้องไปแล้วตำรวจเร็วเหี้ย
เร็ว
เหี้ยเอ้ย
โดนยิงโดนยิง
อ้าวเฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
ไอ้ล้มอยู่แดกได้ไงอ่ะ
ตายแดงนี่ตายแดง
ชุบไทยชุบไทยชุบไทย
ทำไมล้มอยู่แล้วแดกได้อ่ะ
ผมไม่ได้เด็กนะผมไม่ได้เด็กนะ
อ่ะก็เมื่อกี้มันโดนจับอยู่ไม่ใช่หรอเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยจีตายไปเนี่ยตายแดงนี่
สมองลงสมองลง
ที่สอง
เขาดิ
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ปล่อยเลยเซฟมันไม่ได้แล้ว
ผมแดกไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
กันเองครับเนี่ย
ก็ผมแดกผมจมบักแล้วไงผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วมันเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออ
ควายคนเท่าก็แพ้ไอ้เหี้ยเอาอะไรมาเก่ง
โอ้โหแล้วกูโดนจับไอ้เหี้ยเอ้ยมันแดกกูจนบักไปแล้ว
ไม่นะเมื่อกี้ล้มอยู่แล้วแดกไงแล้วมันบักแล้วเมื่อกี้
ไม่แต่คือเมื่อกี้พอผมเห็นเซิร์ฟมันกำลังจะขึ้นอีกไงผมก็เลยยิงสะกด
ไม่มันก็ไม่ได้แล้วไงเมื่อกี้มันก็ไม่ได้แล้วไง
ไม่ได้คือยังไงครับ
ไอ้คือมันบักไปแล้วมันก็หนีไม่ได้แล้วเข้าใจปะ
งั้นผมปล่อยนะแต่ว่าศพผมยึดนะโอเคไหม
ก็ยกเคสไปยกคดีไปทั้งนั้นอ่ะ
มันน่าจะไปโดนไอ้บอยด้วยมั้งตัวผมอยู่กับไอ้บอยอ่ะมันก็เลยแบบโดนแดกคู่อ่ะไอ้เหี้ยบอยสัตว์เอ้ยแม่งล้มทางมันล้มตรงมุมอุ้มไม่ได้อ่ะ
ฟุกทำฟอร์มไอ้เหี้ยฟุกทำฟอร์มมึงไงสัตว์
บอยดิ
ควาย
เห็นคนเปล่า
โดนตำรวจยิงลุกเลยแล้วไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินน้องลุกลุกน้องเฮ้ยเราแค่ป้าชาเว้ยเราแค่ป้าชาตั้งสติตั้งสติยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยตู้คนกากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวงอมแล้วสภาพเดี๋ยวงอมแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวงอมแล้วเดี๋ยว
ร้อนร้อนร้อน
พี่ผมขอจบพี่ผมไม่ไหวละ
ไม่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันไม่ได้บักเหี้ยอะไรเลยจริงเหลี่ยมไอ้สัตว์เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ไม่รู้อ่ะมันอาจจะเราไม่เห็นภาพเราโดนยิงเราโดนแดกเราไม่รู้เรื่องหรอกก็พูดไปตามน้ำเลยสัตว์เอาตัวรอดเป็นยอดดี
รู้สึกว่าที่บ้านเขาจะชุบกันเองนะครับไม่ได้กลับโรงพยาบาล
อ๋อไม่ไหวบอกพี่โนรีบเข้ามาบ้าน
โอเคโอเค
ไอ้ได้ไอ้ได้ได้อยู่ไหนวะ
มันอยู่นะมันอยู่นะแต่ว่าเฮ้ยมึงมี save ไปก่อนได้เพราะมันของน่าจะหมดเยอะอยู่อุ้มกี่เคสอ่ะ
พี่อุ้มอยู่พี่อุ้มอยู่พี่อุ้มอยู่
เฮ้ยของมันเยอะลุงของมันเยอะของมันเยอะลุงมันล้มไวมันล้มไว
ปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลยครับเคสเดียวปล่อยไปเลยพี่เสียเวลาครับพี่โน
รับทราบ
ลุงของมันมีมันล้มไวเยอะ
ไป reset ไป reset เอาของแล้วก็ต่อเลยเร็ว
เราต้องไปเอาของ
ไปเลเบลทะเลทรายเลเบลทะเลทรายพวกมันน่าจะไปเลเบลทะเลทรายด่วนด่วนด่วนทุกคนเลยดักแชทหน่อย
เหมือนจะไปเลเวลทะเลทรายนะ
ดักแชทหน่อยดักแชทหน่อย
ดักแชทดักแชท อย่าใครไปเลเวลทะเลทรายแล้วอย่าโชว์ตัวให้มันเห็นนะ
เฮียกินตัดใจไว้เฮียโดนข้ามรั้วไปเอาเฮียตู้คนเดียวไอ้สัตว์โดนแม่ง turn แรกไปหน่อยเฮีย balance นิ้วไม่ดีตอนแรกแต่พอดึงสติได้ turn หลังโดนผมยับ
เล่นเลยเฮียโดนตีหัวตายเลย
โดดไอ้เฮียเน้นจัดเลยโดดข้ามรั้วไปเอาแม่งไอ้สัตว์ ว่ามันว่าเป็นปากนี้หรอกูจำได้ ว่าเป็นปากนี้หรอกูจำได้นะ โดดไปเอาเลยจ้า เฮีย โดดไปเอาเลยจ้าตอนแรก
กูบอกให้โคเป้
เฮียตีไฟจะเป็นเฮียอะไรไม่รู้อ่ะ กูเอาแม่ก่อนไอ้สัตว์
กลับมาได้ตอนเราชุบไง
ใครตีเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะเวลาบางจังหวะ
ดอกนี้เพื่อนหน่วยอ่ะเข้าใจปะฉึกนี้เพื่อนหน่วยอ่ะ ไอ้หน่วยมองลงมากูภูมิใจอ่ะจริงๆอ่ะ
จังหวะที่
เนี่ยดอกนี้เพื่อนน้องอ่ะไอ้สัตว์ กูแทงสุดปอกอ่ะ
มึงก็ไม่ได้นะ มึงต้องหาจังหวะดีๆไอ้เว้ย
เหี้ยโลกโลกไอ้เหี้ยตู้โลกไอ้สัตว์ปาดเพื่อนอีกไอ้เหี้ย แม่งฆ่าเพื่อนกันอย่างเยอะ ขอกูเยอะมาเหอะ นี่คือเยอะสำหรับเราละ50ตัวเนี่ย เยอะละ60-70ตัวนี่ก็ถือเป็นลาบอันประเสริฐละ เกาะในตู้เนี่ย เอาไปอยากไป reset ที่บ้านว่ะ เติมเกาะ นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไม่ได้แทงมานะไอ้เหี้ยตู้อ่ะอยู่แต่บนรถไอ้สัตว์
จะแคส